อันนี้เป็นสะพานปลา สะพานปลา คนเขาก็มาตกปลานะ มาตกปลา มาหาปลานะ เป็นสะพานปลา เขาก็มีกำหนดการปิดเปิดเนาะ อันนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกายเนาะ เป็นที่ออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นสะพานปลาเนาะ เขาก็มาตกปลากัน ปลาตกปลานู่นนู่นนู่นก็เป็นที่ เขาจะให้เข้าไปไหมล่ะ หาดแถวนั้นน่ะ ทะเลสวยๆน่ะเนาะ เขาจะให้เยาวันเข้าไปไหม ทะเลสวยงามมาก นี่ดูตรงนี้ สวยงามเนาะ เนาะ <coughs> คลิปทะเลมาให้ดู <laughs> สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนู้นเนาะ ถ้าว่างนะ เดี๋ยวยายวันจะเข้าไปตรงหาดนู่นนะ นู่นจะเข้าไปตรงนู้นว่าเขาให้เข้าไปไหมเนาะ มันจะมีหาดอยู่เนาะ คลื่นกระทบฝั่ง เสียงคลื่นมันสาดมันสาด พายงัดนะฉันกลัวเรือล่ม เสียงคลื่นน้ำทะเล สวย ดูคลื่นกระทบฝั่ง FC สวยงามมาก ฟังเสียงคลื่นนะ แล้วมันกระทบฝั่งโอ้ยิ่งสวยเลยบรรยากาศตอนนี้ แดดก็ยังไม่ออก เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก เป็นอะไรที่สวยงาม สวยมาก ความสวยมากๆ โอ้ดูคลื่นคลื่น แรงมาก ทางยาว FC นู้นทางไปถึงนู่น ไปดูตรงนู้นไหม นะ วันพาไปเดินไปดูนะ น้ำลง FC นู้นน้ำลงนี่น้ำกำลังขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ คลื่นสวยๆเห็นไหม เสียงคลื่นมันสาดมันสาด พายงัด ฉันกลัวเรือล่ม พายเรือทวนลมฉันกลัวเรือล่มพายงัดพายงัด คงพายไม่ได้เลย FC <laughs> ทะเลเนาะ จะไปพายได้ยังไงเนี่ยทะเลเนี่ย <laughs> ดูคลื่นดิ เห็นไหมคลื่นเนี่ย ยายวันจะมานั่งไลฟ์แถวนี้แหละ ไม่ได้เอาเก้าอี้ออกมาด้วย ห้ามขึ้น ปีนรูปปั้นแน่ นี่เป็นรูปปลาพยูนใช่ปะ ใช่ไหม รูปปลาพยูนไหมเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห แม่กับลูกนะ <laughs> มาดูปลาพยูนแม่กับลูก จ๊ะเอ๋ทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ <laughs> ทำอะไรกัน ทำอะไรกันคะ ว้าวมีเต่าด้วยมีเต่าด้วย มีเต่าด้วย มีเต่าด้วย มีเต่าด้วยเห็นไหม นี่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 มีเต่าด้วย นั่นล่ะ คุณเต่าครับ คุณเต่าครับ สบายดีนะครับเอ๊ะเรานั่งได้หรือเปล่าเนาะ นั่งได้ไหมครับ สวัสดีครับ เต่า เต่าทะเลเนาะ โทโทเนาะ ว้าวได้เห็นเต่าด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> FC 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 ดูเต่าด้วยเร็ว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  นะเนี่ยสวยงาม นะ มันเป็นหาดที่สวยงามนะเยาวันว่านู้นก็จะเห็นทิวเขาไปไกลๆเนาะ สวย มองงี้ก็จะเห็นดงตาลเนาะ นี่เห็นไหม นู่นก็ มีแต่ทะเลเนาะ <laughs> ทะเลกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ ถ้าใคร มีน้ำใจเหมือนน้ำทะเลนี่สุดยอดเลยเนาะยายวันว่า <laughs> สุดยอดเลยใช่ไหมน้ำใจคน เหมือนทะเลเนาะกว้างกว้างเหมือนแม่น้ำเหมือนทะเลนี่โอ้โหสุดยอดเลย นู่นสวยๆนะยายวันอยากจะเดินไปแต่เขาให้ไปหรือเปล่าไม่รู้นะ